หนูเปิดใจมานานแล้ว ไม่ก็ชอบคนจีบแบบไม่จีบไง จริงๆ ถ้าถามความรู้สึกปางอะปางรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนอะไรอะเป็นเป็นมิตรภาพที่น่ารักอะค่ะ คือเขาก็อยากจะมาแสดงความยินดีอยาก support เราอยากให้กำลังใจ ซึ่งถ้าถามหนูอะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่มีคนมาอยาก support เราอะเนาะเหมือนอยากให้กำลังใจกันและกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้แบบยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ได้โฟกัสดีกว่า แต่ว่ามีโอกาสได้พูดคุยเรื่อยๆ มีโอกาสได้เจอจริง ๆ มันเป็นเพราะข่าวจิ้นด้วยนะคะ <laughs> พอพอได้จิ้นเนี่ยมันก็ได้คุยกันใช่ไหมคะพอคุยกันแล้วก็มีผลงานอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออใช่ใช่
แล้วมันก็เลยได้มีโอกาสเจอกันขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนน่ารักหมายถึงว่า แบบช่วยเหลืออะไรเราเยอะ
อย่างเขาใช้คำว่าสนิทกันมากขึ้นอย่างนั้นอย่างนั้นไหมคะ
ก็จริงๆก็ประมาณจะบอกอย่างนั้นก็ได้หมายถึงว่าด้วยระยะเวลาด้วยที่รู้จักกันตั้งแต่ถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมคะมันก็มันก็พัฒนาเรื่อยๆ ตามกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนคลับแรงมากจริงๆค่ะ
เห็นเห็นใช่
<laughs> พายเรือแรงมากจริงๆค่ะ
เห็นใช่ไหมว่าเขาพายเรือกันหนักมาก
ใช่แต่จริงๆปางก็พูดเสมอว่าปางไม่ได้ติดอะไรหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีที่แบบทุกคนมีความสุขที่ได้เห็น moment ของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบความจริงเป็นยังไงความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงจริงๆก็เป็นคล้ายๆที่โอบตอบไปเมื่อวานค่ะ ก็เป็นพี่น้องที่สนิทกัน
ตอนนี้
ติดเทอร์โบค่ะ
แล้วเราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
เราจะเราเราจะไปกับเขาไหมเรือลำนี้อ่ะ
เราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
ก็ ก็ต้องใช้เวลาค่ะ ให้มันให้มันเป็นธรรมชาติสิคะ
เรือนี้เขาเป็นคนขับเองหรือเปล่า
เออ
ไปถามเขาสิ หนูเปิดใจมานานแล้ว หมายถึงว่าแบบเปิดใจมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าใครจะเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อย่างที่บอกชอบชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติค่ะ หนูไม่ชอบให้ใครมากดดันอะไรหนูเลยเปิดปกติก็โสดไงคะ
อ่าเขา number one หรือเปล่าคะ
number one อะไรไม่ม
เออ
First choice number one
ี คนส่งเขาไม่ประสงค์ออกนาม ก็ไม่ต้องถามเยอะหรอก
โอ้ไหนจะต้นไม้อีกอ่ะ
ต้นมาเออ
เอาต้นไม้เขาก็ก็ให้ให้จริง ๆ ให้แบบแสดงความยินดีเขามาให้เราก็เลยให้คืนไง ไม่ก็ชอบคนจีบแบบไม่จีบไง
เออ
แล้วเขาธรรมชาติไหมนะ
ต้องมาแบบธรรมชาติ
เขาธรรมชาติไหมล่ะเมื่อวาน
ให้เรารู้สึก
บอกค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริง ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นหนูก็เลยไม่รู้จะตอบอะไร เพราะมันเป็นเป็นตามที่เขาบอกจริงๆค่ะ เป็นพี่น้องที่สนิทกันแบบให้กำลังใจช่วยเหลือกัน ไม่บอก